เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ที่น่ารักของช่อง DemuttiO ด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากที่ทำคอนเทนต์ของ Monster Hunter มาอย่างยาวนาน ผมก็เพิ่งสังเกตและนึกขึ้นได้ว่า ตัวของผมนั้นยังไม่เคยทำคลิปของเหล่ามอนสเตอร์ชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าสุดยอด แข็งแกร่ง และเรียกได้ว่ายากที่จะต่อสู้ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของเหล่า hunter ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมอนสเตอร์เหล่านั้นก็คือ Deviant Monster นั่นเองครับ โดยก่อนที่จะไปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ของช่องเราด้วย อย่างร้าน 4 Players Game Shop โดยใครก็ตามนะครับที่ตามหาเครื่อง Game แผ่น Game คอนโซล หรือของ Collectible ต่างๆ ก็สามารถติดต่อร้านนี้ไปได้เลยนะครับ ทางร้านบริการครบจบในที่เดียว และถ้าบอกว่ามาจากช่อง DemuttiO แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะ โดยสำหรับ hunter คนไหนที่ไม่รู้จักกับ Deviant Monster Deviant ก็คือหนึ่งในชนิดของมอนสเตอร์ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นคอนเทนต์ End Game ให้กับภาค Cross และ Double Cross นั่นเองนะครับ โดยพวกมันคือเหล่ามอนสเตอร์ที่ผ่านการต่อสู้อันโชกโชน ทั้งกับมอนสเตอร์ด้วยกันเอง hunter หรือธรรมชาติอันโหดร้าย จนร่างกายของพวกมันนั้น เกิดการวิวัฒนาการ และแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งความแข็งแกร่งส่วนมากของพวกมัน ก็จะมีโหมดพิเศษที่เรียกได้ว่าโหดจัดๆและมีท่าไม้ตายประจำตัว จนทำให้พวกมันแต่ละตัวนั้น ได้รับฉายาพิเศษ อันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ผู้คนต่างจดจำและยกย่องให้มอนสเตอร์ Deviant นั้น เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ end game ที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของโลกมอนฮันเลยนั่นเองนะครับ ประเดิมกับตัวแรกกับหนึ่งในมอนสเตอร์สุดคุ้นเคย กับน้องหมีอโซรอส ที่ในคราวนี้ ตัวของมันนั้นได้รับฉายาเรดเฮมจากขนาดตัวอันใหญ่ยักษ์ พร้อมกับขนตามตัวสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะครับ โดยความโหดร้ายของเจ้าเรดเฮมนั้นไม่มีอะไรมากและเข้าใจได้ง่าย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้จักจากเจ้าหมีอโซรอสนั้น จะถูกอัปเกรดขึ้น ทั้งการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้น ถี่ขึ้น กว้างขึ้น มิหนำซ้ำ การโจมตีเหล่านั้นยังก่อให้เกิดลมแรงและแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ ที่ทำให้ hunter ต่างเสียจังหวะสำคัญ และด้วยท่าไม้ตายอย่างท่าโบกหัวแบบ full swing ก็ทำให้นักล่ามากมาย ต่างหัวลั่นหัวหลุดกลับแคมป์มาเป็นแถวๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ถัดมากับญาติใกล้เคียงของเจ้าหมีอโซรอส อย่างเจ้า Snowbaron Lagombi กันบ้างนะครับ ที่ถึงแม้จะมีท่าโจมตีที่เบาหลายท่า แต่ด้วยความเร็วระดับสุดยอด บวกกับความสามารถในการปั้นลูกหิมะขนาดยักษ์ ก็ทำให้ตัวของมันนั้น เป็นหนึ่งใน Deviant ที่ hunter มากมายต่างปวดหัว จนไม่อยากมาล่า และทำให้ตัวของมันนั้น ได้ฉายา Snowbaron หรือผู้ปกครองผืนหิมะขาว เพราะทันทีที่โดนการโจมตีต่างๆของเจ้า Snowbaron เข้า hunter หรือเหยื่อมากมายก็จะทำการติดสถานะ snowman ในทันทีนะครับ ซึ่งสถานะนี้จะทำให้ไม่สามารถโจมตีได้ในชั่วขณะหนึ่ง และด้วยสถานะน้ำแข็งที่บั่นทอนพลังกายของ hunter ก็ทำให้การล่าเจ้ากระต่ายจอมปัญหานั้น ยากขึ้นเป็นทวีคูณ และเมื่อการต่อสู้ดำเนินไปถึงขีดสุด ตัวของ Snowbaron ก็จะเผยให้เห็นถึงท่าไม้ตายอย่างท่ากระโดดถีบขาคู่ หรือ dropkick มหาปลัย และลูกบอลหิมะขนาดเกงกิ ที่สามารถดับชีวิต hunter มามากมายได้ในคราวเดียวเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราข้ามมายังพื้นที่เขตภูเขาไฟ เพื่อมาพบกับคางคกหินเขี้ยวสว่านยักษ์ อย่างเจ้า Drilltusk Tetsukabra กันบ้างนะครับ ด้วยเขี้ยวข้างหนึ่งที่มีขนาดมหึมา ก็ทำให้ตัวของเจ้าคางคกลาวานั้น สามารถที่จะขุดหินมากมายมาไล่ทุบไล่ปาใส่เหล่า hunter กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ ซึ่งโดยหินมากมายที่ถูกขุดขึ้นมาเกลื่อนกลาด ก็ทำให้ตัวของมันนั้น สามารถใช้หินพวกนี้เป็นโล่ ไปจนถึงกำแพงที่ใช้ขวางทางเหล่า hunter และสวนกลับด้วยท่าโจมตีที่รุนแรง จนนอนเปลไปตามๆกันเลยนะครับ แต่ท่าไม้ตายและความอันตรายที่สุดของเจ้าคางคกเขี้ยวยักษ์ก็คงหนีไม่พ้นท่าทุ่มหินข้ามหลัง ที่เอาไว้ใช้เล่นงานเหล่า hunter ที่ไม่ทันระวังตัว และคิดว่าข้างหลังของมันนั้น คือพื้นที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยความอันตรายทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ก็ทำให้ตัวของ Drilltusk กลายเป็นหนึ่งใน Deviant ที่เรียกได้ว่าหัวร้อนที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ต่อมากับนักมายากลของเหล่า Deviant กันบ้างนะครับ อย่าง Nightcloak Malfestio ผู้สามารถล่องหนและปั่นหัวเหล่านักล่า จนหัวร้อนเพราะด้วยสถานะผิดปกติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานะสับสนที่ทำการสลับทิศสลับทางของเหยื่อ และสถานะหลับที่ทำให้ hunter มากมายต่างพลาดท่าเสียที ซึ่งใครก็ตามที่คิดจะไปล่าเจ้า Nightcloak ก็ต้องพกของแก้สถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bitterbug ที่มีรสขม ช่วยในการแก้สถานะสับสน หรือ Energy Drink ที่ช่วยลดอาการง่วงเหงาหาวนอน และทำให้ hunter หลุดสถานะจากการหลับไหลได้นั่นเองนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความสามารถในการหายตัวไปมา ก็ทำให้ตัวของ Nightcloak นั้น สามารถสร้างความรำคาญ รวมไปถึงจังหวะสำคัญ ที่ทำให้ตัวของมันนั้น สามารถปลิดชีพเหยื่อของมันได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนั่นเองนะครับ มีหนำซ้ำโดยท่าบินควงสว่าน ก็ทำให้ทันทีที่ตัวของเจ้า Nightcloak โผล่ออกมาจากการหายตัว นั่นก็คือภาพสุดท้ายที่เหยื่อของมันจะได้เห็นนั่นเองครับ ถัดมากับอีกหนึ่ง Deviant ที่ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าจะแข็งแกร่งและอันตรายราวกับรถถังที่ทิ้งระเบิดได้อย่างต่อเนื่องขนาดนี้ อย่าง Crystalbeard Uragaan นั่นเองนะครับโดยร่างกายอันใหญ่ยักษ์ก็ทำให้ทุกการกลิ้ง และการเอาคางกระแทกของมันนั้น สร้างแรงสั่นสะเทือนและความเสียหายเป็นวงกว้างมากๆ มีหนำซ้ำด้วยแก๊สหลับและหินระเบิดจำนวนมากที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้นักล่าที่เข้าไปล่านั้น ต่างต้องฝ่าดงระเบิดและอุปสรรคที่เจ้า Crystalbeard ได้ปล่อยออกมากันจ้าละวัน ซึ่งหากก้าวผิดหรือพลาดไปโดนระเบิดหรือแก๊สหลับเข้าแล้วล่ะก็บอกเลยว่าหาซากกันไม่เจออย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะโดนกลิ้งทับ โดนทุบ หรือโดนระเบิดเข้า ทุกอย่างก็คือ one shot แบบไม่ต้องสืบเลย และด้วยความถึกทนระดับวัวตายควายล้ม ก็ทำให้ตัวของ Crystalbeard นั้น แทบจะเป็น monster ที่ไร้เทียมทานในแถบพื้นที่ภูเขาไฟเลยนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหนึ่งใน signature ของ Deviant ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่ง และอันตรายที่สุดตัวหนึ่งอย่าง Silverwind Nargacuga นั่นเองนะครับ ด้วยความเร็วระดับกระชากสายตาที่เป็นจุดเด่นของนากาคูก้า บวกกับกรงเล็บใบมีด และแส้หางที่ยืดหยุ่นและแหลมคม ก็ทำให้นักล่ามากมาย ต่างล้มตายเป็นผักปลา ทว่าด้วยการวิวัฒน์ร่างกายผ่านการต่อสู้ จนกลายเป็น Deviant ก็ทำให้ตัวของ Silverwind นั้น สามารถที่จะฟาดฟันและปลดปล่อยคมดาบสายลม ที่เชือดเฉือนทุกสิ่ง และฝากบาดแผลฉกรรจ์ที่ทิ้งรอยเลือดเป็นทางยาวไว้กับเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมเลยนะครับ มีหนำซ้ำตัวของมันก็ยังเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ด้วยการโจมตีล่อหลอกไปมา ก็ทำให้นักล่ามากมายมักพลาดท่า และเสียทีให้กับมันมานักต่อนักแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อทั้งหมดมารวมกัน ด้วยความเร็วและความแรงระดับที่แตะทีเดียวก็แทบนอนแมว ก็ทำให้ตัวของ Silverwind นั้น กลายเป็นหนึ่งในเพชฌฆาตที่แข็งแกร่ง ท่ามกลางเหล่าสัตว์อสูรที่ยืนตระหง่านอยู่บนบัลลังก์แห่ง Deviant Monster นั่นเองครับ ถัดมากับสัตว์อสูรผู้มาพร้อมกับพละกำลังมหาศาล และความคลั่งเต็มพิกัด ที่พร้อมบดขยี้เหยื่อของมันด้วยทุกอย่างที่มี อย่าง Grimclaw tigrex กันบ้างนะครับ โดยกลับกันกับ Silverwind ที่เปี่ยมด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการหลอกล่อศัตรู Grimclaw นั้นเถนตรงและออกล่าเหยื่อด้วยความบ้าคลั่ง และด้วยกรงเล็บและเสียงคำรามอันทรงพลัง ก็ทำให้ตัวของมันนั้น มักจะไล่ต้อนเหยื่อของมันให้จนมุม และสังหารเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ซึ่งด้วยเลือดที่สูบฉีดและไหลเวียนในร่างกายของมันอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้แขนของ Grimclaw ที่ควรจะเป็นจุดอ่อนนั้น กลับแข็งจนสามารถสะท้อนอาวุธชั้นยอดมากมายให้กระเด้งกระดอนไปคนละทิศละทาง และสามารถสังหารเหล่านักล่ามากฝีมือมานักต่อนักแล้วนะครับ และด้วยความร้อนที่เกิดขึ้นภายในร่างกายจากการหมุนเวียนเลือดนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวของมันนั้น สามารถปลดปล่อยระเบิดไอน้ำปริมาณมหาศาล ที่สามารถทำลายล้างทุกอย่างเป็นวงกว้าง ซึ่งการดำรงอยู่ของมันนั้น ก็ทำให้โลกใบนี้ได้รับรู้ว่า พละกำลังและความบ้าคลั่งที่ไร้ขีดจำกัดนั้น โคตรโหดโคตรแรงและโคตรอันตรายเลยนั่นเองนะครับ และแล้วเราก็มาถึง 2 ตัวสุดท้ายใน part แรกกันแล้วนะครับ กับราชินีแห่งผืนดินผู้ครอบครองพิษร้าย อย่าง Dreadqueen Rathian นั่นเองครับ โดยแน่นอนว่า hunter ทุกคนต่างรู้ดีว่า Rathian นั้นเป็นมังกรที่มีพิษที่ร้ายแรงมากๆเลยสินะครับ แต่ด้วยการวิวัฒน์ขึ้นเป็น Deviant ก็ทำให้นอกจากความดุร้ายและอันตรายที่มากขึ้นของมันแล้ว ตัวของมันก็ได้พัฒนาพิษของมันให้ร้ายกาจมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ มีหนำซ้ำตัวของมันยังสามารถทิ้งผลึกพิษไว้ตามทางทำให้ใครก็ตามที่พลาดท่าไปสัมผัสเข้า ก็จะติดพิษและสูญสลายภายในชั่วพริบตาเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยท่าใหม่ๆมากมายที่ถูกเพิ่มขึ้นมา ก็ทำให้ตัวของ Dreadqueen Rathian นั้น อันตรายมากๆ และดุร้ายขึ้นกว่าสายพันธุ์ปกติหลายเท่าเลยนะครับผม ซึ่งด้วยทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ก็ทำให้การต่อสู้กับ Dreadqueen Rathian นั้น เป็นการต่อสู้ที่บอกได้เลยว่าเลวร้าย และสิ้นเปลืองยาสุดๆ เพราะด้วยเปลวไฟและพิษที่รุนแรงจัดๆ ก็ทำให้ในบางครั้ง hunter บางคนอาจจะตายโดยที่ยังไม่ได้ทันกระดกยาเลยสักขวดก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ และท้ายที่สุดกับราชันเพลิงกาฬอย่าง Dreadking Rathalos นะครับ ผู้ปกครองท้องนภาด้วยความหวาดกลัว ด้วยความสามารถในการบินที่สุดยอด ก็ทำให้ตัวของมันนั้น สามารถต้านทานแฟลชได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ ตราบใดที่ปีกของมันยังไม่หัก ซึ่งการจะทำลายปีกของมันให้หักได้นั้น หากไม่ใช่ hunter ที่ใช้อาวุธระยะไกลแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ และทำให้ตัวของ Dread King นั้น กลายเป็นปีศาจแห่งท้องนภาที่คอยไล่ต้อนและบดขยี้ศัตรูของมัน ด้วยเปลวไฟและพิษอันร้อนแรงนั่นเองนะครับ และด้วยท่าไม้ตายประจำตัวอย่างการพ่นอุกกาบาตเพลิงนรก ที่สามารถแผดเผาอย่างต่อเนื่อง และระเบิดเป็นวงกว้าง ก็ทำให้ hunter สายเคาน์เตอร์มากมายนั้น ต่างพลาดท่าและมอดไหม้ให้กับเปลวเพลิงของราชันนรกนั่นเองครับ เอาละครับก็จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Deviant Monster Part แรกนั่นเองนะครับ โดยต้องบอกเลยนะครับว่าพวกมันแต่ละตัวนั้นใน 18 ตัวเนี่ยก็มีจุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วแต่ละตัวก็เรียกได้ว่าโหดและสร้างความหัวร้อนกันได้แบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ โดยนี่เป็นเพียงครึ่งแรกของเหล่า Monster Deviant เท่านั้น ซึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวจะตามมาใน part 2 เร็วๆนี้นั่นเองนะครับ โดยต้องบอกเลยว่าใครที่อยากดูก็อย่าลืมติดตามและกด sub ให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด part 2 และไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ และก่อนจากลากันไปจริงๆ Hunter คนไหนที่มีความหลังหรือเรื่องราวเกี่ยวกับ Deviant Monster ใน part นี้ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ในวันนี้DemuttiOขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้แยกกันแยกกันอยู่ใกล้
มัน
โอ้โห
อย่าอยู่ใกล้
เป็นกองกองรวมกัน
กัน โอ้โห
โอ้ ผมรอด
ได้คอนเทนต์ละหนึ่ง
ผมรอดตาย
ได้คอนเทนต์ละหนึ่ง
โอ้โหแล้วมันอยู่ใกล้กันทำไมครับเนี่ย
พูดสิว่าอยากมีชีวิตน่ะ